ใบร่วงเพราะอะไร ครับสวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยครับกับผมตุ๊ ภูรีภัทรครับ สำหรับวันนี้ก็พอดีมีคนถามมาหลายวันแล้ว <laughs> เพิ่งได้ตอบเนาะใบร่วงเพราะอะไร เป็นคำตอบที่กว้างมากๆก็เลยต้องทำคลิปบอกเนาะ คำถามสั้นแต่คำตอบนั้นยาวเนาะ <laughs> ถ้าตอบไป1ข้อจะผิดอีก9ข้อเพราะว่าเนี่ยที่ผม list มาเนี่ยประมาณ10ข้อสาเหตุของการใบร่วง นะ มาว่ากันเลย สาเหตุที่1อากาศปิดนี่ไม่สังเคราะห์แสงไม่สังเคราะห์อาหารเพราะแสงแดดไม่มีเนาะ สังเคราะห์แสงการผลิตอาหาร ทำได้น้อยเมื่อทำได้น้อยนี่ก็เป็นอะไรที่ต้องกินของเก่าเนาะการกินของเก่าในต้น ในกระบวนการหายใจเนาะ มี2กระบวนการก็คือกระบวนการสังเคราะห์แสงเมื่อมีแสงเนาะ นั่นคือกระบวนการสังเคราะห์แสงตราบใดที่ไม่มีแสงนี่กระบวนการหายใจทำงานทันที กระบวนการหายใจก็คือการยังหมุนเวียนพลังงานในต้นเนาะเอาพลังงานมาจากไหนในการหมุนเวียนพลังงานนั้นก็ได้มาจากการที่ ตอนเช้ามีแสงแดดจนถึงช่วงแสงแดดจัดของวันก็คือบ่ายสองร้อนจัดของวันเนี่ย คือต้นไม้นี่จะรับแสงเท่าที่มันรับได้ ก็หมายถึงมันมี limit ของมันเนาะถ้าความร้อนเกิน limit ที่ใบมันจะรับได้นี่ความสามารถของแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันเนาะ ของต้นไม้แต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันและแต่ละพืชก็ไม่เหมือนกันละวันนี้อุณหภูมิก็ไม่เท่ากันด้วยเอาเป็นว่า ถ้าว่าช่วงบ่ายสองนี่คือมันหยุดสังเคราะห์แสงใบมันจะตกนะครับปกตินี่ใบมันจะตั้งๆอย่างเงี้ย ตั้งๆอย่างเงี้ยเพื่อรับแสงสมมุติเป็นใบสีเขียวเนาะตั้งๆเพื่อรับแสงพอแสงเกิน limit นี่ใบมันจะตกหดหู่อย่างเงี้ย หดหู่ ขณะที่8 โมงแล้วยังหดหู่นี่แสดงว่ามีปัญหาเรื่องรากนะครับบางทีน้ำอาจจะเกินได้เนาะเดี๋ยวค่อยว่าในข้อต่อไปนะครับสำหรับข้อนี้ก็คือ อากาศปิดก็คือบรรยากาศขมุกขมัว คำว่าบรรยากาศขมุกขมัวแสงไม่มีนี่ เป็นที่มาของโรคเนาะแล้วก็เมื่อไม่มีแสงการสังเคราะห์แสงไม่เกิด ต้นกินของเก่านี่ก็ หมุนเวียนพลังงานจากใบที่สังเคราะห์แสงเก็บไว้เมื่อตอนเช้าพอตกตอนบ่ายตอนนั้น ที่แดดร้อนจัดเนี่ยก็ดึงของเก่ามากินเนาะมาส่งไปหล่อเลี้ยงส่วนยอดอ่อนส่วนที่ต้องซ่อมสร้าง ครับส่วนที่ไม่ซ่อมก็คือใบเนาะ ส่วนที่จะต้องสร้างใหม่ส่วนที่จะต้องงอกใหม่เนี่ย ก็ต้องหมุนเวียนอยู่นะครับกลางคืนก็เหมือนกันที่ไม่มีแสงก็ต้องหมุนเวียนพลังงานอยู่ก็ต้องดึงของเก่าเนี่ยการกินของเก่าเนี่ย ขณะกินของเก่านี้รากไม่ได้ขยับเลยใบไม่ได้สังเคราะห์แสงใบไม่ได้คายน้ำ รากก็ไม่ได้ดูดขึ้นเนาะพลังงานที่ค้างอยู่ในท่ออาหารในท่อโฟเอมหรือค้างอยู่ในใบพี่เนี่ยเพื่อจะเอาไปเลี้ยงน้องเนี่ยก็ดึงถ่ายมาเหมือนกันเนาะนั่นคือการกินของเก่า ข้อที่สองคือ ส่วนใหญ่น้ำเกินเนาะ คำว่าน้ำเกินนี่ก็ การสังเคราะห์แสงจะไม่เกิดเหมือนกันนะถ้าน้ำในดินเกิน น้ำในดินเกินโพรงอากาศเป็นศูนย์เนี่ย น้ำอิ่มดินน้ำเต็มดินเนี่ย โพรงอากาศไม่มีเนี่ย รากดูดขึ้นมาไม่ได้นะก็ต้อง ปิดปากใบไม่คายน้ำเนาะ เนี่ยที่ผมว่าใบตกในตอนเช้าใบตกในตอนเช้าปกติจะตั้งอย่างนี้เนาะถ้าตอนเช้า8 โมงเวลาปกติที่มันจะต้องสังเคราะห์แสงนะจะต้อง เต่งตึงรับแสงเนาะเสร็จแล้ว เช้าของท่านนี่ใบหดหู่ห่อเหี่ยวห้อยอย่างเงี้ย แสดงว่าไปดูที่รากได้เลยบางทีว่าน้ำอาจจะเกินนะรากทำงานไม่ได้ รากท่านอาจจะเริ่มเปื่อยแล้ว หรือว่าอาจจะแช่น้ำไปเขี่ยๆดูได้บางทีมีรากเส้นดำแล้วเนาะการที่ทุเรียนมีรากตะขาบเนี่ย ข้อดีของรากตะขาบก็คือ มันสามารถตัดทอนได้เนาะ สมมุตินี่เป็นรากตะขาบเนาะ ถ้าในพืชอื่นเขาจะเรียกพวกรากขนอ่อนพวกอะไรเนี่ยแต่ทุเรียนนี่มันจะมีพวกรากตะขาบพวก แขนงยิบย่อยเนี่ย เสร็จแล้วการมีข้อดีของไอเนี้ย รากเนี่ย ถ้าเกิดว่ามีโรคมีอะไรเนี่ย มันก็จะตัด การส่งอาหารไปเลี้ยงแล้วก็ตัดการลำเลียงถ้าเกิดโรคเข้าที่เส้นเนี้ยมันก็จะตัดไป ไม่ให้ลามมาถึงเส้นใหญ่ถ้าเกิดว่าเส้นใหญ่เส้นหลัก ดำทั้งเส้นเนี่ย แสดงว่าเชื้อเข้าแล้ว <laughs> เนาะ เนี่ยถ้าว่ามีรากตะขาบรากอะไรเนี่ยมันสามารถตัดทอนพลังงานได้ จะไม่ส่งไปเพื่อจะป้องกันตัวเองไม่ให้เชื้อเข้าเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าเนี่ยรากใหม่ๆที่เป็นเส้นยาวๆเนี่ยถ้าเกิดว่าเจอรากเปื่อยๆเจอน้ำแฉะน้ำขังแล้วก็มันมีโอกาสเปื่อยยุ่ย อิ่มน้ำเกินไป มีโอกาสเปื่อยยุ่ยมี พวกไส้เดือนฝอยพวกอะไรมา กัดกินในตรงที่เปื่อยยุ่ยมันก็จะเปิดช่องให้กับ เชื้อราต่างๆเข้าได้นะครับ ถ้าเกิดเชื้อรามันเข้าเส้นหลักเส้นใหญ่แล้วนี่โอกาสที่จะ ลามไปถึงท่ออาหารท่อโฟลเอมได้นะครับ แล้วก็จะลามขึ้นต้นได้สังเกตว่าทุเรียนนี่รากมันจะมีเกิดดับเกิดดับนะ ท่านบางทีต้นสวยๆดีๆแต่บางที ที่เราซื้อมาจากร้าน บางทีเราก็มาแกะเห็นรากดำรากนั่นเนาะ ส่วนใหญ่จะดำๆอยู่ก้นถุง เพราะว่าตรงส่วนก้นถุงนี้มันมีโอกาสแช่น้ำเนาะขังน้ำแล้วก็ส่วนนั้นมันจะดำๆนะมันจะมีการหยุดที่จะส่งอาหารไปตัดทอนไม่ส่งอาหารไปให้ แล้วก็ปิดกั้นไม่ให้เชื้อราเข้า ครับ ต้นสวยๆก็มีในถุง บางทีก้นถุงที่แฉะน้ำเกินไปมันก็มีรากดำเนาะ แต่อย่าเพิ่งตกใจนะครับ ถ้าเกิดว่ารากหลักเส้นใหญ่ๆเส้นอื่นๆมันยังสดใสอยู่นี่ก็ยังไปต่อได้นะครับ อย่าเพิ่งว่าเห็นรากดำแล้วถอนหมดทั้งต้นนะครับ ถ้าปลูกไปไปเจอรากดำแล้วเดี๋ยวถอนมาทั้งต้นแล้วไปปลูกไปเดี๋ยวไป เซตตัวใหม่บางทีอาจจะแพ้อากาศได้เนาะ อาจจะไม่ไปต่อให้ท่าน <laughs> ก็อย่าเพิ่งใจร้อนนะครับถ้าต้นไหนยังไปต่อได้ก็ถ้าไม่รีบร้อนก็ เลี้ยงต่อได้นะครับบำรุงดิน ปรับสภาพดินอะไรใช้ฮิวมิกอะไรลงไปช่วยฟื้นฟูระบบรากเนาะ ก็จะได้ไปต่อได้อย่าเพิ่งหวาดวิตกตื่นตระหนกไปก่อนแล้วถอนจนเสียโอกาสได้ไปต่อนะครับ อย่างที่ผมเคยบอกหลายๆคลิปนะครับถ้าเกิดว่าน้ำเกินเนี่ย ช่วงโพรงอากาศเป็นศูนย์ ในดินนะครับ คือ น้ำไปแทนที่อากาศในดินนะครับแล้วก็เปรียบเสมือนกับทุเรียนน้ำท่วมครับ ช่วงนั้นเนี่ยมันจะกินแต่ของเก่าการผลิตอาหารการสังเคราะห์แสงการดูดน้ำขึ้นไปเลี้ยงไม่มีการดูดน้ำขึ้นไปเติมเต็มให้ใบไม่มีเนาะ ก็จะกินแต่ของเก่าเมื่อกินของเก่าหมดก็มีโอกาสที่จะทำให้พี่ต้องไปเลี้ยงน้องนะใบที่เขียวๆเนี่ยอาจจะต้องเสียสละดูดตัวเองไปเพื่อเลี้ยงน้องเมื่อขณะมียอดอ่อนเนี่ยก็ต้องเอาไปเลี้ยงยอดอ่อนนะครับก็เลยทำให้ใบเหลืองร่วงเนาะ ข้อที่3คือการ ตอนที่มียอดใหม่นะ ถ้าเกิดว่าขณะนั้น ฝนตกตลอด แล้วก็ เดี๋ยวก่อนที่มียอดใหม่นี่มันสร้างรากใหม่มาแล้วเนาะ ตอนที่ฝนตกต่อเนื่องจนน้ำเปียกแฉะตอนนั้นยังไม่สร้างเนาะ ราก ยังแบ่งรับแบ่งสู้อยู่นะครับ ระหว่างจะไปต่อดีหรือว่าจะ หยุดชะลอก่อนรอให้ดินสูบน้ำก่อนถ้าเกิดว่าดินได้สูบน้ำนะช่วงนั้นนะ ดินมีโพรงอากาศที่เหมาะสมเนี่ย รากโคนอ่อนจะทำงานเนาะหมวกรากจะทำงาน แล้วก็มีหมวกรากใหม่สร้างรากใหม่ขาวๆออกมา แล้วก็จะมียอดใหม่ตามมา ช่วงนั้นในดินมีเริ่มมีโพรงอากาศแล้วเนาะ มีแสงแดดมามีอะไรครบองค์ประกอบที่จะไปต่อได้ก็ สร้างรากใหม่ พอสร้างหมวกรากใหม่ก็ยอดก็ขยับทีนี้เนาะ พอยอดขยับแล้วมีฝนตกมาอีก หรือว่าฟ้าปิดหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่รากไม่สามารถทำงานได้ ช่วงนั้นหรือว่าต้นที่เคยผ่านการเลี้ยงลูกที่ใช้พลังงานมาเยอะจัดจนต้องสลัดเนาะ ต้องกินของเก่าต้องสลัด ของเดิมทิ้งบ้าง เพื่อจะเอาพลังงานนี้ไปเลี้ยงน้องไปเลี้ยงยอดใหม่ ไปส่งเสริมยอดใหม่ให้เบ่งบานแล้วก็ผลิตเป็นครัวใหม่ได้เนาะบางทีก็ต้องดูดพลังงานกลับจากเนี้ย จากใบเก่าๆเนี่ยให้กลายเหลืองซีดแล้วก็ปล่อยให้ร่วง พลังงานที่ดึงกลับนี่ก็เอาไปเลี้ยงยอดนะครับ ขณะมียอดใหม่เราจะสังเกตเห็นว่าใบจะร่วงเยอะ ถ้าเกิดว่ามีฝนมาซ้ำมาอะไรเนี่ยจะทำให้ใบร่วง <laughs> ร่วงไวยิ่งขึ้นเนาะฝนตกต่อเนื่องติดต่อกันเนี่ยรากแฉะรากหยุดทำงาน เป็นเวลานานเกินไปเนาะอาหารมันไม่พออาหารในต้นมันไม่พอมันก็ต้อง <laughs> ถ่ายใบเยอะขึ้น เราอาจจะตกใจที่ว่าบางทีถ่ายใบทั้งต้นเนาะ ถ่ายไวกว่าปกติเนาะปกติมันจะทยอยร่วงทยอยร่วงในขณะมียอดใหม่ ข้อ4ลมพัดแรงนี่ กรณีต้นที่ ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าใดบางทีขาดแคลเซียมนะต้นที่ผ่านการ มีลูกมีอะไรมาแล้วก็มาเจอลมพัดแรงบางทีหลุดมาทั้งก้านทั้งอะไรเนี่ยหล่นบางทีใบเขียวหล่นนะครับ ใบเขียวหล่นนี่มี2กรณีนะ <laughs> ถ้าเกิดเป็นอ่อนถึงเพสลาดที่หล่นๆร่วงๆมาเนี่ยนั่นคืออาจจะเป็นเพี้ยจักจั่นฝอยก็ได้ แต่สำหรับ ที่ใบแก่ๆก็หล่นหล่นทั้งเขียวๆเนี่ยเป็นผิดปกติวิสัยของต้นเนาะ ต้นถ้า มันจะไม่ยอมให้หล่นมาทั้งเขียวหรอก ถ้าหล่นทั้งเขียวนี่แสดงว่าไม่ใช่ เหตุวิสัยที่ต้นมันทำของมันเองนะถือว่าเป็นอุบัติเหตุนะครับ อุบัติเหตุที่มาจาก แมลงบ้างลมบ้างเนาะ ลมแรงๆบางทีก็พัดใบเขียวหล่นได้ถ้าเกิดว่ากาวเชื่อมต่อตรงเนี้ย <laughs> กับกิ่งเนี่ยมันไม่มีเนาะ <laughs> มันมีน้อยกาวเชื่อมต่อก็คือพวกแคลเซียมโบรอนนะครับ แคลเซียมโบรอนมีน้อย แล้วก็มาโดนแรงลมมากระชาก มันก็หลุดร่วงได้เนาะ ก็สูญเสียแคลเซียมโบรอนไปตั้งแต่การเลี้ยงลูกเลี้ยงอะไรมาเนาะ เนี่ยก็ ลมแรงก็มีโอกาสที่จะทำให้ร่วงได้แล้วก็เพี้ยจักจั่นฝอยก็อย่างที่บอกเมื่อกี้ ว่าการที่ใบจะร่วงนี่คือ ร่วงทั้งเขียวร่วงแบบอ่อนๆนี่มันผิดปกติวิสัยของต้นเนาะ มันเป็นอุบัติเหตุมีตัวใดตัวหนึ่งมากระทำแน่นอน จากเมื่อกี้เนี่ยมีแรงลมมากระทำ เนี่ยมีเพี้ยจักจั่นฝอยมากระทำเนาะมากัดก้านบ้างมากัด ยอดอ่อนบ้างที่ร่วงขาดบ้างเนาะ ไปถึงข้อ6เกิดความเครียด ที่ ฤดูหนาวเนาะ ฤดูหนาวปกตินี่แสงแดดความแห้งแล้งแสงแดดที่ร้อนจัดลมพัดตลอดโอกาสที่จะทำให้ใบสูญเสียน้ำมีมากขึ้นเป็นอะไรที่เหมาะแก่การพักต้นและเกิดความเครียดจากอุณหภูมิเนาะ อุณหภูมิยังแถมมาเจอเจ้าของที่ไม่เข้าใจเนาะในปีนั้นที่นอกหนาวกันเยอะมากก็คือเราเข้าใจว่าทุเรียนมันน้ำไม่พอเนาะ บางทีมันสลดหดหู่ไม่ยอมเบิกบานเอาเลยมันจะเบิกบานมาใบมาตั้งชี้เดได้ยังไงครับอากาศก็ร้อน <laughs> ลมก็พัดแรงเมื่อลมพัดแรงนี่ลองคายน้ำไปสักหน่อยเดี๋ยวลมมันจะดึงให้น้ำไหลออกจากใบเยอะขึ้น รากมาเติมเต็มให้ไม่ทันนี่ก็ใบสูญเสียน้ำเนาะพอสูญเสียน้ำไปนี่แสงแดดมันร้อนๆมันก็จะทำให้ใบเราไหม้ได้อ๋ออีกอย่างใบไหม้ sunburn เนี่ยมาจากนี่เนาะใบเนี่ยตากแดดอยู่ตลอด ตากแดดอยู่ตลอดเนี่ย ถ้าไม่มีน้ำหมุนเวียนนี่ก็คือเกิดจุดเดือด <laughs> เกิดความร้อนสูงจนทำให้เซลล์เปื่อยได้เนาะปกติของต้นไม้เนี่ยมันอยู่กลางแดดตลอดเนาะมันก็ต้องมีการที่ ปิดไม่รับแสงใบตกบ้างแล้วก็ ช่วงที่รับแสงนี่ การที่คายน้ำออกและดึงของใหม่มาจากรากเนี่ยมาเติมเต็มเนี่ยก็คือการเปลี่ยนถ่ายน้ำใหม่อยู่ตลอดเนาะ ในเนี้ยเปลี่ยนถ่ายน้ำใหม่ของเก่าออกไปของใหม่มาเนี่ย มันก็จะรักษาอุณหภูมิในใบไม่ให้ร้อนอยู่ตลอด sunburn เนี่ยมันจะชอบเป็นอยู่ในแอ่งกระทะเนี่ย การที่เลนเว้าเลนนูนที่เราเคยเรียนวิทยาศาสตร์เนาะ <laughs> เนี่ยอ่างกระทะเนี่ย แถวเนี้ยเป็นอะไรที่รับแสงรับความร้อนเนี่ยดีมากความร้อนจะอยู่แถวเนี้ย แล้วก็ถ้าน้ำไม่ได้ถ่ายน้ำเดิมๆยังอยู่เนี่ย <laughs> มีโอกาสที่จะ sunburn เนาะน้ำเดิมๆก็หมายถึงว่า รากไม่ได้ขึ้นมาเติมเต็มไม่ได้ดูดขึ้นมาเติมเต็มในขณะที่รากไม่ได้ดูดน้ำเก่าก็ยังอยู่เดี๋ยวก็ความร้อนยังอยู่ ก็เนี่ยจะทำให้สูญเสียแผดเผาไหม้โดนแดดเผา sunburn ได้นะทิศตะวันตกเนาะ sunburn นี่มันไม่ได้เกิดทุกช่วงมันไม่ได้เกิดทั้งปีบางทีหน้าร้อนก็ไม่ได้เกิดนะ มันเกิดในช่วงที่ว่ารากไม่ได้ทำงานณวันใดวันหนึ่งณช่วงใดช่วงหนึ่งแค่นั้นเอง ที่ได้เกิด sunburn เนี่ย รากไม่ได้ดูดมาเติมเต็มณช่วงนั้นก็เจอความร้อนจากแสงแดด <laughs> ก็เลยน้ำตรงนี้มันร้อนเป็นเองกระทะเนี่ยมันรับความร้อนอยู่แล้วเนาะ เมื่อไหม้แล้วก็ไหม้เลยเนาะการที่ใบไหม้นี่ไม่มีคำว่า ส่งอาหารมาซ่อมแซมแน่นอนใบนี่การที่ ต้นไม้นี่ ไม่ซ่อมแซมใบเพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าการที่ส่งอาหารมาซ่อมแซมนี่ใช้พลังงานเยอะมาก สู้เอาไปสร้างยอดใหม่จะคุ้มกว่าเก็บพลังงานที่จะซ่อมแซมเนี่ยเอามาสร้างยอดใหม่ สลัดใบเก่าทิ้งแล้วไปให้ยอดใหม่จะคุ้มกว่านะครับครับมาถึงข้อที่7ผมอธิบายอาจจะข้ามไปบ้างท่านอาจจะถามใต้คลิปได้นะครับ มาถึงข้อที่7ขาดน้ำตอนที่มียอด อย่างที่ผมเคยบอกว่า จะ ถ่ายใบไปเลี้ยงยอดไปเลี้ยงน้องเนาะเนี่ยเสียสละพี่เสียสละเพื่อดึงให้ต้นดึงอาหารเอาไปเลี้ยงน้อง เนี่ย ตอนที่มียอดอ่อนเนี่ย เสร็จแล้วว่า เกิดอาการขาดน้ำเนาะ ขาดน้ำหรือว่าไม่ได้รดน้ำหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้ราก ไม่ได้ดูดขึ้นมาเติมเต็ม ไม่ได้ดูดน้ำการที่รากดูดน้ำนี่ธาตุอาหารก็ขึ้นมากับน้ำเนาะแคลเซียมโบรอนอะไรมันก็ขึ้นได้กับน้ำเนาะ ถ้ารากไม่ได้ทำงานนี่แคลเซียมโบรอนก็หมดสิทธิ์ที่จะขึ้นมานะครับตอนมียอดใหม่เนี่ย เป็นอะไรที่ต้องวัยกำลังเจริญเติบโตนะยอดอ่อนเนี่ยวัยกำลังเจริญเติบโตกำลังต้องการใช้อาหารเลยเสร็จแล้วในขณะนั้นเนี่ยรากหยุดไม่ได้ทำงานเนาะ ก็เหมือนเดิมเข้าสเต็ปเดิมก็คืออาหารไม่พอก็ต้อง ดึงอาหารจาก ใบเก่าเนี่ยทำให้ตัวเองเหลืองดูดพลังงานกลับเพื่อจะส่งไปให้น้องเนาะ น้องกำลังโตเจริญเติบโตอาหารเป็นสิ่งจำเป็นเนาะ มาถึงข้อที่8ก็เหมือนกัน เป็นอะไรที่เกี่ยวกับรากหยุดไม่ได้ทำงานเหมือนกัน ฝนก็นำหนักติดต่อกัน 3-7 วัน ตกไม่ลืมหูลืมตาก็ น้ำนี่เต็มดินตลอดเมื่อน้ำเต็มดินตลอดนี่บางทีก็อากาศปิดด้วย <laughs> อากาศปิดไม่มีแสงด้วย หลายอย่างที่จะทำให้ไม่เอื้อต่อการสังเคราะห์แสง การสังเคราะห์แสงหยุดรากก็หยุดด้วยเมื่อรากก็หยุด หมุนเวียนของเก่าอยู่ในต้นเนี่ย ก็เข้าสเต็ปเดิมอีก ดึงอาหารมาจากพี่ไปเลี้ยงน้องอีกครับ ก็หลายสาเหตุมากที่คำถามสั้นๆเนี่ยผมจะตอบไปบางทีตอบไปข้อเดียวตอบไปน้ำเกินอย่างเดียวอาจจะผิดหลายข้ออีก <laughs> ก็เลยต้องทำคลิปบอกนะครับถ้าฝนตกติดต่อกันไปดูได้เลยบางทีเหลืองร่วงเห็นเนาะถ้ามียอดด้วยนี่จะเหลืองร่วงมากๆ แล้วก็รากขาดอากาศเนี่ยจะทำให้ใบเหลืองด้วยนะครับรากขาดอากาศการที่รากขาดอากาศก็คือ <laughs> ไม่ดูดน้ำขึ้นพอขาดอากาศมากๆชะกันจะ ขาดชะกันจนไม่ดูดน้ำขึ้นก็เนี้ย ใบลงใบเหลืองนะครับ อาหารที่จะขึ้นไปกับน้ำไปส่งให้ใบเนี่ยก็ ส่วนใหญ่ขึ้นไปกับน้ำด้วยเนาะ ต้นไม่เคยหวงเอาเสียเลยก็คือใบเนาะ <laughs> ส่วนที่ต้นจะซ่อม ส่วนเนี้ยส่วนใบเนี่ยจะเป็นอะไรที่ต้นไม่ค่อยซ่อม ส่วนที่ต้นจะซ่อมก็คือพวกลำต้น มีแผลที่ลำต้นต้นมันจะซ่อมเพราะในลำต้นมันมีท่ออาหารท่อไซเลม เป็นท่อใหญ่ท่อหลัก ที่มันต้องรักษาเมื่อมีแผลนี่ต้องอุดต้องซ่อม ไม่อุดไม่ซ่อมเดี๋ยวเชื้อราเข้า ครับมาถึงข้อที่9นะดินกรดจัดด่างจัดเนี่ย ก็เป็นอะไรที่อาหารขึ้นไปลำบากเหมือนกันเนาะ กรดจัดนี่ก็จะทำให้ธาตุหลายตัวรากไม่สามารถดูดขึ้นไปได้ ด่างจัดก็ได้เฉพาะบางตัว ได้เฉพาะโพแทสเซียมกับ กำมะถัน <laughs> นั่นแหละที่ว่าด่างจัดๆแล้วขึ้นไปส่วนธาตุอื่นๆนี่ ขึ้นไปไม่ได้ก็เนี่ยพยายามรักษา ความเป็นกรดด่างสภาพ pH ของดินให้อยู่ 5.5 ถึง 6.5 ไว้นะครับ ถ้ากรดจัดนี่ก็ได้ เฉพาะ พวกจุลธาตุพวกเหล็กสังกะสีพวกเนี้ย มันละลายได้ดีในกรดเนาะแต่ว่าหลายๆตัวที่จะขึ้นไปไม่ได้การที่เป็นกรดเป็นด่างในธาตุขึ้นไปได้ไม่ทุกธาตุเนาะ ก็จะเป็นอะไรที่ทำให้อาหารไม่พอเมื่ออาหารไม่พอก็เข้า step เดิมก็คือ พี่ ดูดจากพี่เพื่อไปเลี้ยงน้อง <laughs> ก็มาถึงข้อที่10แล้วเนาะ ข้อที่10ก็คือต้นเป็นโรค เป็นโรครากเน่าโคนเน่ามั่งโรคฟูซาเรียมบ้าง โรค ไฟท็อปเข้าท่อลำเลียงบ้างนี่ทำให้การลำเลียง ธาตุอาหารเนี่ย ขึ้นไปไม่พอที่จะเลี้ยงน้องเลี้ยงใบเลี้ยงยอดใหม่ เอาง่ายๆสำหรับต้นที่เป็นท็อปเป็นอะไรเนี่ยถ้าเกิดว่าต้นนั้นมียอดใหม่นี่แสดงว่า ต้นมันมีกำลังที่จะสู้กับโรคอยู่นะ อยู่ในสถานการณ์ถือว่า เอาชนะโรคได้เกินครึ่งแล้วเนาะ การที่ต้นเป็นท็อปนี่ปกติมันใบจะร่วงโรย หดหูแห้งเหี่ยวจะไม่ตั้งอย่างนี้หรอกจะแห้งเหี่ยวเหลืองร่วงหงอยใบหงอยแต่ถ้าว่า เกิดว่า ใบนี้ร่วงไปแล้ว มีตุ่มตายอดบวมขึ้นมาเป็นการสร้างยอดใหม่เนี่ย ไอ้ช่วงเนี้ยเป็นอะไรที่เป็นสัญญาณบอกว่ามันจะเอาชนะโรคได้แล้วนะต้นมันคุมโรคอยู่แล้วนะหรือว่ายาที่เราฉีดไปเนี่ย มันเข้าไปกำจัดโรคให้แล้วนะต้นมันจะฟื้นเองได้แล้วนะสิ่งที่ควรจะส่งเสริมก็คือฉีดพวกแคลเซียมโบรอนเนี่ย ไปที่ยอดอ่อนตุ่มตายอดเนี่ย มันจะช่วยส่งเสริมอีกแรงหนึ่งพวก ธาตุอาหารรองอะไรต่างๆธาตุเสริมฉีดไปที่ พอยอดมันต้องการอาหารนะเป็นอะไรที่กำลังกินกำลังโตเสร็จแล้ว เราจะให้มันทิ้งใบหมดไม่ได้เพราะมันเดี๋ยวถ้าเกิดว่าโอเคมันมียอดใหม่แล้วก็จริงแต่อย่าลืมว่ายอดใหม่ก็ต้องกินต้องใช้เนาะเมื่อต้องกินต้องใช้แล้วถ้าเราไม่ฉีดที่ใบบ้างไปที่ส่งอาหารไปที่ยอดอ่อนบ้างไอ้ใบเก่าๆที่ยังไม่ร่วงทีนี้มันก็จะร่วงเพื่อจะไปเลี้ยงน้องเนาะ เนี่ยเมื่อรักษาท็อปหายแล้วมีฟอร์มตายอดตาอะไรมาแล้ว ควรที่จะฉีดทางใบบ้างนะครับเพื่อจะบำรุงยอดไม่ป้องกันไม่ให้ใบเก่ามันหลุดร่วงนะครับ ก็คร่าวๆนะครับสำหรับคลิปนี้นี่ก็เป็นอะไรที่มาตอบคำถามเนาะสำหรับว่าใบร่วงนี่เกิดจากสาเหตุอะไรผมก็ <laughs> เป็นอะไรที่คำถามสั้นแต่ว่าเข้าใจง่ายแต่ว่าการอธิบาย ให้ครอบคลุมหมดนี่เพราะมันมีหลายสาเหตุมากๆเนาะแต่เอาเป็นหลักๆก็คือส่วนใหญ่ให้เพ่งเล็งไปที่รากนะครับ <laughs> เกี่ยวข้องกับอาหารไม่พออะไรพวกเนี้ย <laughs> จะทำให้พี่ต้องสละตัวเองไปเลี้ยงน้อง พบมากตอนที่เกิดยอดอ่อนเนาะ ตอนที่มียอดอ่อนเอ่ยตอนมีลูกเอ่ยตอนมีดอกอะไรเนี้ยถ้าอาหารไม่พอเนี่ย <laughs> จะเห็นใบเหลืองร่วงเนาะ ครับ จริงแล้วมันมีอีกหลายข้อแหละในอีก สมมุติเป็นข้อที่11นะ <laughs> ยังมีอะไรมากัดรากอย่างพวกมีหนอนทรายมากินรากกินอะไรก็พบได้เหมือนกันนะ คือเอาให้คิดง่ายๆเพ่งเล็งไปที่รากก่อนอันดับแรกสังเกตดูใบตั้งใบตกให้ดีนะครับว่าใบตั้งนี่โอเค การสังเคราะห์แสงครบวงจรแน่นอน การสังเคราะห์แสงผลิตอาหารสะสมอาหารไว้ให้กินของเก่าในกลางคืนนี่ก็ถือว่าปกตินะเจ้ากันผลิตอาหารได้ก็กินของเก่าเพื่อส่งเสริมมันนั้นมันก็จะทำให้ต้นทุเรียนโตแต่ถ้าว่า ใบตกอย่างนี้อย่างเดียวนี่แสดงว่าให้เพ่งเล็งว่าอ๋อรากมีปัญหาแล้วไม่น้ำเกินก็อะไรสักอย่างแหละ นะ ให้เพ่งเล็งอย่างนี้นะครับ สังเกตง่ายๆอย่างนี้แล้วก็ช่วงมียอดใหม่ก็ให้เข้าใจง่ายๆว่า น้องต้องการ กินอาหารเพื่อเจริญเติบโต ถ้าเกิดว่ารากส่งไปให้น้องไม่พอ พี่ก็ต้องเสียสละตัวเองเพื่อน้อง ให้เข้าใจแบบนี้นะครับ ครับก็คร่าวๆเนาะเป็นอะไรที่ถ้าเกิดว่าเราฟังคลิปนี้แล้วเข้าใจพอจะไปวิเคราะห์ สถานการณ์ของต้นทุเรียนเราทุเรียนของเราเองเนาะเรารู้ว่าเราทำอะไรกับทุเรียนของเรามาบ้าง ทุเรียนเราผ่านอะไรมาบ้างเราก็สามารถเนี่ยเมื่อรู้10ข้อเนี้ย เราก็สามารถวิเคราะห์ได้ว่าอ๋อทุเรียนของเราที่แท้มันเป็นอย่างนี้เนาะก็แก้ตามที่จุดที่มันเป็นเนาะแต่ เข้าใจหลักๆว่าคือ ถ้าอาหารไม่พอนี่ ใบต้องเสียสละแน่ร่วงแน่ <laughs> เพื่อเลี้ยงน้องนะถ้าตอนมียอดอ่อนนี่ร่วงแน่แล้วก็ให้เพ่งเล็งที่รากนะครับที่ดินเป็นสำคัญเนาะที่ดินเกี่ยวกับกรดด่างอะไรอย่างนี้ก็เกี่ยวด้วย ครับก็พอสังเขปเนาะผมอาจจะอธิบายให้ละเอียดไปกว่านี้ไม่ได้เพราะว่า มันจะยาวเกินไป แล้วก็ถ้าสงสัยอะไรก็ถามผมใต้คลิปได้นะครับผมยินดีที่จะตอบให้ในเวลากลางคืนเนาะผมตอบให้ทุกคนทุกคืนไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับมีอะไรก็สอบถามได้นะครับพบกันใหม่ครับขอบคุณและสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ